ในตอนนี้เป็นตอนที่สองความจริงเรื่องของท่านไม่มีตอนแต่ถ้าว่าในตอนนี้พูดถึงตอนที่กล่าวเป็นวันๆไปสำหรับในวันนี้ก็จะขอพูดก็จะขอปรารภต่อตอนเมื่อวานนี้แต่ว่าตอนเมื่อวานนี้มีข้อหน้าคิดอยู่ข้อหนึ่งเมื่อตอนที่ท่านอนาติบินิกาเศรษฐี ท่านปรารบว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสุคุมารชาติเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งและก็เป็นกษัตริย์อย่างหนึ่งฉะนั้นท่านยังไม่ปรารบการถามปัญหาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> โดยพิจารณาเห็นว่าจะถือว่าเป็นการรบกวนเกินไปด้วยว่าถ้านายิพิจากาเศรษฐีก็ดี นาวิสาขามาหุบาศิกายก็ดีสละทรัพย์มากเพื่อพระพุทธเจ้าและเพื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเมื่อถามปัญหาแล้วก็เกรงว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศา์สนดาสัมมาสั sociedad, มพุทธเจ้าจะคิดว่าท่านผู้นี้มีอุปการะใหญ่แก่เราก็จำจะต้องเทศจำจะต้องตอบ ท่านจองคิดว่าถ้าพระพุทธเจ้าจะทรงเคราะห์ก็หอยสงเคราะ์เอง <c oughs> จริยานนี้ขอท่านผู้รับฟังท่านหลายรับฟังแล้วก็นำเอาไปคิดคิดแล้วก็จงปฏิบัติตามนี้เพื่อการฟังพระสูตรไม่เช่ฟังนิทานจะได้นำเรื่องมาเล่ากันเพื่อความสนุกแต่เพียงอย่างเดียว พระสูตรย่อมเป็นประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังในข้อวัดปฏิบัติเวลานี้เราจะพบกันบ่อยๆว่ามีชาวบ้านบางท่านเนื้อบางทีก็ชวัดเองเหมือนกันพ <c oughs> อเข้าไปหาพระก็มีความรู้สึกว่าพระนี่เป็นทาสสำหรับรับใช้ <c oughs> จะต้องการพบอะไรจะหามอะไรจะใช้อะไรเมื่อไรก็ต้องใช้ได้นี่ผมเองก็พบมากระตุนบ่อยๆรู้สึกสงสารคนพวกนี้ว่าเกิดเป็นคนมาได้เพื่ออาศัยความดีมีศีลเป็นต้นจึงเกิดมาเป็นคนและที่มีทรัพย์สินก็เพราะอาศัยฐานเป็นสำคัญจึงมีของใช้สอย ที่มีปัญญาอยู่บ้างก็เพราะอาศัยธรรมที่เคยปรารบมาก่อนมากหรือน้อยก็าตามเป็นเหตุให้คนมีปัญญาคนอบรมธรรมมากก็มีปัญญามากอบรมธรรมน้อยก็มีปัญญาน้อยแต่เมื่อเกิดมาเป็นคนกลับมาทิ้งความดีเสียเห็นว่าพระเป็นทาาจะใช้อะไรก็ใช้ได้ทุกอย่างเมื่อไรก็ได้ตามความปรารถนาของตน คนประเภทนี้ผมลบบัญชีจากในฐานะที่เป็นมิจฉาแล้วฉะนั้นจะเป็นใครก็ตามถ้าไม่เคารพระเบียบหรือว่าไม่มีความรู้สึกว่าผมไม่ใช่พระผมจะไม่คบคนนั้นทันที <c oughs> ฉะนั้นขอบรรดาท่านหลายโปรดทราบตามนี้ความรู้สึกของท่านจะเป็นยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมทำมาแล้วทุกอย่างเรื่องตามใจคน ตามใจบางทีเกือบจะฝ่าฝืนพระธรรมวินัยเราจะต้องลำบากด้วยประการทั้งปวงแต่ว่าคนทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้เคยเห็นความดีขณะดใดถ้าเราทำตามใจเขาได้เขาจะพอใจถ้าขณะดใดที่เราไม่สามารถจะปฏิบัติตามใจเขาได้นั่นเขาจะประกาศตนเป็นศัตรูทันที จะไน้นขอท่านหลายในฐานะที่เป็นสาวโกโคอง,องค์สมเด็จะัินสีจงอย่าใช้จริยาเลวอย่างนั้นแล้วก็จงอยญ่เห็นกับบุคคลที่ถือว่าเป็นพวกกันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่กันเป็นน้องกันเป็นบุคคลผู้มีคุณเราจงถือระเบียบและวินัยเป็นสำคัญเรื่องใครจะเป็นอะไรนั้นไม่มีความหมาย ถ้าบุคคลผู้นั้นไม่รักษาระเบียบวินัยเราจะคบคนนั้นไม่ได้เขาะจะทำเราไปสู่ความเลวแล้วก็ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าพระชนะเป็นสายชาติเป็นเพื่อนกันรักกันมาตั้งแต่เด็กเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเมื่อพระชนะไม่ปฏิบัติตามระเบียบวินัย องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงมีพระพุทธดีกาให้บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายลงพรหม,มทรธันทันทีคือไม่พูดด้วยไม่คบหาสมาคมด้วยฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าจงถือจริยาน,นี้เป็นเครื่องปฏิบัติความดีจึงจะมาถึงเราตอนนี้ไปก็ขอเล่าเรื่องต่อมาวันนี้ ให้กล่าวว่าภายหลังวันหนึ่งกกดุมพีที่มีนามว่าปาละมหาปาละคือมหาบัาน,พนพิพุทเปนที่เห็นหมู่พระอริยาสาวกผู้มีมือถือเครื่องเซการะบูชามีของหอมระเบียบด,ดอกไม้กระดอกไม้ที่จัดไว้ดีแล้วสวยสดสว,สวงามเป็นต้นไปสู่วิหาร ท่านผู้รับฟังโปรดทราบพ,พระอริยสา,าวกคนนี้ไม่ใช่พระสงฆ์ที่บวชในพระพุทธศาสนาเป็นชาวบ,บ้านที่เป็นพระอริยเจ้าคือตั้งแต่พระโสดาซีทาคานาคารหารันดันั้นพวกเราที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาถ้าเราไม่มุ่งมั่นในความเป็นพระอริยเจ้า ก็หน้าเส้นใดข้าวเส้นใดแกงที่ชาวบ,บ้านเขาเลี้ยงจงประพฤติปฏิบัติในด้านพระธรรมวินัยให้เคร่งครัดอย่างน้อยที่สุดคนจะทำสมาธิจิตให้ได้ถึงฌานสมาบัติแม้แต่ฌานโลกีก็ยังไม่เสียทีที่ชาวบ,บ้านเขาเลี้ยงเปลืองข้าวเปลืองปลาเปลืองเงินเปลืองทองพอจะชดใช้หนี้เขาได้บ้างตามสมควร ถ้าทานที่ดีควรมุ่งเอาเรียผลจะได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญเราตั้งใจไว้ว่าเราจะต้องการปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันเมื่อเราตั้งใจไว้สูงแล้วเราก็เลวน้อยเพราะว่าต้องการผลใหญ่ในการปฏิบัตินี่มาคุยกันต่อไป ท่านมหาบาลจึงได้ถามบรรดามหาชนทั้งหลายว่านี่ท่านทั้งหลายไปไหนกัน <c oughs> บรรดามหาชนทั้งหลายเหล่านั้นคือพระเรียเจ้าทั้งหมดที่เป็นครวัต <c> เ <oughs> จึงได้ตอบว่านี่พวกฉันไม่ฟังธรรมนะพระคุณนะท่านมหาบาลจึงได้ถามว่าฟังธรรมที่ไหน บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายก็ตอบว่าไปฟังธรรมที่พระมหาพระมหาวิหารมีองค์สมเด็จพระิชิตมารบรมศาสัดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไพเราะจับใจมากเป็นการยากเหลือเกินที่เราจะพบพระพุทธเจา้าและก็เป็นการยากอย่างยิ่งที่เราจะได้พบพระอริยสง์ พอฟังเพียงเท่านี้เพร้อได้ความดีของท่านมหาบาลที่สั่งสมมาแล้วแต่อันดีแต่การตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าเกิดเป็นคนเพราะอะไรเมื่อท่านเกิดมาเป็นคนแล้วก็มีใจเป็นมนุษย์คือมีใจสูงรักระเบียบวินัยรักความดีพอได้ฟังคำว่าองค์สมเด็จระญินสีเท่านั้นธรรมปีติก็เกิดขึ้น คิดในใจว่าเราก็จะไปฟังได้เราจะไปฟังบ้างเขาไปได้เราก็ไปได้เพราะอะไรเพราะว่าเขาไปกันแล้วเราก็จะไปบ้างขั้นถึงเวลาเมื่อเห็นชาวบ้านเขาผ่านไปคือพระอริยเจ้าทั้งหลายเท่านั้นผ่านไปท่านก็เดินตามไปบ้างเมื่อไปถึงแล้วก็ถวายบังคมองค์สมเด็จระสมัมาสมพุทธเจ้า แล้วก็นั่งอยู่ท้ายไกลที่สุดกบรร็นแก่ของบรรดาหมู่ประชาชนตามพรมบาลีที่กล่าวว่าธรรมดาว่าพระพุทธเจาา้าทั้งหลายเมื่อจะทรงแสดงธรรมจะต้องพิจารณาทั้งว่าอุปนิสัยคือคุณความคุณดีคุณงามความดีของบุคคลทั้งหลายว่าหนึ่งต้องการให้บุคคลผู้นั้น เป็นผู้มีศรัาคมมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและระอริีสง์ด้วยปัญญาที่พิจารณาเห็นแล้วไม่ใช่อยู่ๆก็ไปนั่งบอกว่าน,นี่ต้องนับถือฉันนะองค์ทรงอ,งอธิบายเหตุอธิบายผลให้เขามีความเข้าใจรายการ,รด,ดราีสององค์สมเด็จพระจอมไตรทรงพิจารณาว่าเราจะต้อง เทศให้บุคคลนี้มีความเข้าใจในศีลรู้คุณที่จะเพึงสมาทานศีลปฏิบัติศีลว่ามันมีความสุขยังไงแล้วก็รู้จากโทษของการละเมิดศีลอย่างที่มันได้ยินเสียงมาตอนเย็นว่าศีลห้ารายการย่อมเป็นปัจจัยให้โลกเป็นสุขได้และรายการที่สามองค์สมเด็จพระจอมไตรจะต้องเทศ ให้เห็นประโยชน์ของการอุปสมบทบรรพชาเป็นต้น่ันเมอองสมเด็จพธธระทศพลพิจารณาอย่างนี้แล้วจึงจะทรงเทศถ้าพิจารณาว่าถ้าเทศไปคนไม่เข้าถึงสนาคมไม่เข้าถึงศีลและไม่พอใจในการบรรพชาอันนี้ไม่สำคัญสำหรับสนาคมต้นกับศีลเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าคนจะเข้าไม่ได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเทศเพราะว่าเทศแล้วก็ไม่มีประโยชน์ดูตัวอย่างในสมัยเมื่อพระองค์ทรงเสด็จไปโปรดพระยุะยาตมีสมเด็จพระราช,ชวิดาเป็นตน้นเมื่อเข้าไปข้างแรกบรรดาประชาชนที่เป็นญาติไม่เคารพในพระองค์พระองค์ก็ไม่เทศ จึงได้ทรงสแสดงปาฏิหาริย์ใ้ปรากฏเมื่อละพยศบรรดาญาทั้งหลายดังนั้นได้แล้วองค์สมเด็จพระปพิธีแก้วจึงทรงทรงสแสดงพระธรรมทีนานี่เราเราก็เหมือนกันจำจริยาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ถ้าใครเข้ามาเพื่อศีลเพื่อธรรมเราพอใจในการรับ ถ้าบุคคลที่มาไม่มาเพื่อศีลเพื่อธรรมก็จงอย่าสนใจบุคคลนั้นจงอย่าคิดว่าเขามีฐานะดีจงอย่าคิดว่าเขามีความร่ำรวยจงอย่าคิดว่าเขาเคยเคย,เคยเลือกูลเราในส่วนตัวเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องข้อส่วนตัวเรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของพพุทธศาสนาจงอย่าสแสดงธรรมกับบุคคลพวกนั้นเราให้การต้อนรับได้ตามสมควร แต่ว่าไม่คือไม่ผิดระเบียบวินัยและธรรมะแล้วคุยกันต่อไปเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาันดาในวันนั้นทรงทอดทอดสเนธธนิษฐานปิสัยของท่านมหาบานแล้วสมเด็จพระพธธปทีบแกวจึงไที่ทรงสแสดงทำห้าประการที่เรียกว่านุปุพิกถา นี่อย่าลืมนะว่าการนำประูุดมาเล่าสู่กันฟังครั้งนี้ต่อไปนี้ถือให้เป็นการศึกษาไม่ใช่เล่านิทานเช่นนั้นแต่ละเรื่องถ้าจะจบได้ก็อ,อาจจะนานเมื่อเ,อเมื่อพูดไปแล้วอธิบายไปแล้วก็หวังว่าบรรดาทุกท่านจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้ด้วย <c oughs> ถ้าจําไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้เหตุเดือดร้อนจะพึงเกิดกับท่านเพียงใดนั่งคอยถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านที่ไม่รักความดีเมื่อองค์สมเด็จพระจินศีพิจรารณาเห็นอุปนิสัยความดีของท่านมหาบาลจึงได้ดทรงสแสดงวัรมเทศนาห้าบระการที่เรียกว่านนปุภิคถา อนุปพิกษา,านถาแสดงวาจาที่กล่าวตามลำดับของคุณที่จะพึงเข้าถึงหรือโทษองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงโปรดเทศแบบนี้คือหนึ่งทานในกระถา,าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงอธิบายให้เข้าใจในเรื่องของทานว่าการให้ทานนี้เป็นความดีคือเป็นปัจจัยแห่งการผูกมิตร สร้างความรักให้เกิดแก่บุคคลผู้รับทานแนะสร้างความสุขให้แก่บุคคลผู้ให้เพราะบุคคลผู้ให้ยอจะได้เป็นผู้ที่รักคือคนรับทานเขารักเมื่อเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขมากแในบริการหนึ่งทานเป็นปัจจัยตัดความโลภซึ่งเป็นรากข้าของอกุศลนี่เขากล่าวโดวยยอ่อ ข้อดีสององค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสถึงศีลและาาคาถาคําว่าคาถานี่และว่ากาถานี่แปลว่าวาจาเป็นเรื่องกล่าวกล่าวถึงเรื่องศีลพัฒน,นาความดีของศีลตามที่พัฒน,นากล่าวมาแล้วในตอนของเจรณะสิบห้าก็ฟังกันมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ฟังแล้ว แล้วต่อแต่นั้นไปก็กล่าวถึงอานในสงส์ของทานและอานในสงส์ของสีล<ม>คือให้ทานก็ดีรักษาสิลก็ดีตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ต่อไปองค์สมเด็จพระทรงทานก็กล่าวโทษของข้อกามมาคุณคือความเลวทรามและความเศร้าหมองทั้งกามทั้งไหลหมายความว่า อ้าราจิตใจเระหมกมุ่นอยู่ในกามคุณคือมีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมันก็ให้เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ไม่มีอะไรเป็นความสุขและต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องกล่าวถึงอนิสงส์แห่งการแห่งเนคขมะคือการออกบทในพระพุทธศาสนาได้เกิการยกตนให้พ้นจากห่วงน้ำคือกิเลส เอามารักษาเพื่อถึงพรหมจัรทร์อย่างที่เราบทพระบทนเนงกันบทชีและบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ม่ไดบทชีแต่ได้ว่าก็ถือศีลถือทานเหมือนกับการบทชีอย่างนี้ก็ถือว่าในขมบรมีเพราะว่าเราตัดกามคุณเสร็จแล้วมาประพฤติพรหมจันท์ตามพระมาลีถึงกล่าวต่อไป ว่ากุดุมพีมหาบาลได้สนดับแล้วก็คิดว่าหมุตและทินดาก็ดีผู้เระสมบัติก็ดีย่อมไปตามผู้ไปสู่ปรโลกไม่มีจำให้ดีนะท่านมีความรู้สึกว่าฟังเทศแล้วพวกเราเคยคิดบ้างไหมเราฟังกันทุกวันนะลืมรือเปล่า ถ้าคิดว่าลูกคนดีลูกหญิงคนดีลูกชายคนดีทรัพย์สมบัติทั้งหลายคนดีไม่ตามคนไปสู่โลกหน้าคําว่าปรโลกหมายความว่านโลกหน้าที่ตายไปแล้วเนะี่ยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เขาไม่ได้ตามไปเราตายไปเราไปตกนรกเราไปขึ้นสวรรค์เราไปเป็นพรหมเราไปแต่ผู้เดียวทรัพย์สินที่หาไว้ได้มากมันก็ไม่ตามคนตายไป ลูกหญิงลูกชายแล้วพัญญาสามีเขาก็ไม่ได้ตามไปเราไปแต่คนเดียวถ้า,าคิดต่อไปว่าแม้ศสลสรีระ,ร,ร,ะร่างกายคือตัวของเราเองมันก็ไม่ตามเราไปประโยชน์อะไรของเราในการอยู่ครองเรือนเราจะบวชตั้งใจบอกพอกเราจะบวชครั้นี้ตัดสินใจบวชแน่ นี่ท่านเล่นสั้นๆมาอยังเองบาลีฮได้ได้กล่าวต่อไปว่าพอจบพระธรรมเทศนาท่านมหาบาลก็เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าทูลขออุปสมบทบรรพชาเวลานั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตัดว่าตัดถามเขาว่ามหาบาล ญาติของท่านะมีบ้างไหมที่ต้องล่ำลาเขาท่านมาหาบายก็กราบทูลองคสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว,ว่ามีผู้พระพุทธเจ้าข้ามีน้องชาย <c oughs> สมเด็จพระจอมตจจึงทรงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงไปํำลาน้องชายของเธอเสียก่อนมิเช่นนั้นเราบวชให้ไม่ได้ <c oughs> เมื่อเขารับพระพุทธดีการขระองค์สมเด็จพระจอมใรแล้วจึงได้ถวายบังคมลาองค์สมเด็จพระบาที่แก้ว <c oughs> กลับไปถึงบ้านแล้วเรียกน้องชายเข้ามาหาแล้วก็บอกว่านี่น้องพี่ขอมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีอยู่นี่จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็าตามไม่มีชีวิตก็าตาม ทุกอย่างยกให้เป็นของเจ้าที่มีในเด็กคนนี้เจ้าจงบริโภคทรัพย์ทั้งหมดคือหมายความจงปกครองทรัพย์ทั้งหมดดูแลทรัพย์ทั้งหมดถือว่าทรัพย์ทั้งหมดนี้เป็นสมบัติของเจ้าแต่ผู้เดียวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเ <c oughs> สมอำหรับท่านจุลบาลพนน้องชายชักสงสัยว่าพี่ชายพองเรานี่สติดีแล้วไม่ดีก็ไม่รู้ อยู่อยู่ก็มันนัง่งยกรัพย์สมบัติให้เฉยๆน่าคิดจยได้ถามว่าก็ถ้าอย่างนั้นพี่จะไปไหนละพี่ท่านพี่ชายก็ตอบว่าฉันจะไปบวชในสำนักขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าน้องชายตกใจเย้ได้บอกว่าพี่เมื่อมารดาของเราตายฉันก็ถือว่าพี่เป็นมารดา เมื่อบิดาตายฉันก็ถือว่าพี่เป็นบิดารวมว่าพี่เป็นทั้งมารดาและบิดาด้วยก็ทรัพย์สมบัติเขาเรามีมากมายทั้งหลายส0บโกรรวมกันแล้วร้อยโกดกว่าท่านอยู่ครองเรือนอย่างนี้จะทําบุญแบบไหนก็ทําได้จะสร้างบทวิหารการปรเรียนสักกี่สิบโกดก็ทําได้ เช่นเดียวกับท่านาธิพนิกาเศรษฐีสนาวิหาวิสาขามหาบาสิกาพี่ก็ทําได้จะไปบวชเลยพี่ท่านมหาบายกล่าวว่านี่พระคุณฉันฟังพระธรรมเทศนาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้วพระองค์ทรงเทศเพราะจริงๆพระพระองค์สมเด็จพระบพทีรแก้วนี้มี ่านแดงทำมีคนคุณไพราะทั้งเบื้องต้นท่านท่ามกลางและที่สุดคำว่าเบื้องต้นหมายถึงว่าศีลนาทานท่ามกลางหมายถึงศีลขั้นดีสุดหมายถึงวิปัสสนาญาณจำไวได้ดยนะถ้าไปได้ยินที่ไหนก็บอกว่าพระพุทธเจ้าทรงเทศไพราะทั้งเบื้องต้นท่านท่ามกลางและที่สุด จงจำไม่ได้ว่าเบื้องต้นคือทานทรรมกลางคือศีลที่สุดคือวิปัสสนาญาณคือภาวนาพระองค์ทรงยกขึ้นสู่ตรร,รัตนญาณอันละเอียดสุขขุมำรรมไตรรัก์ก็ได้แก่อนิจังหาความเที่ยงมีได้ทุกขังมีแต่ความทุกข์อนัตตาในที่สุดก็สลายไป นี่หมายถึงว่าสิ่งที่มีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดีที่ปรากฏมามีในโลกนี้ไม่มีอะไรทรงตัวมันไม่เที่ยงมันเคลื่อนไปอยู่เสมอถ้าจิตเราไปเกาะว่ามันเป็นเราเป็นของเราเมื่อจิตเกาะว่าเป็นเราเป็นของเราเราก็ไม่ต้องห้ไม่ต้องการให้มันเคลื่อนไปให้มันทรงตัว ถ้ามันเคลื่อนไปมันเสื่อมไปมันโทมไปอารมณ์ใจมันก็เป็นทุกข์เพราะมันไม่เป็นไปตามความตั้งใจถึงแม้ว่าเราจะยึดจะถือจะดึงไนขนาดไหนก็ตามในที่สุดมันก็พังพระพุทธเจ้าทันเทศอย่างนี้เป็นที่ชอบใจของพี่มากแต่ความจริงที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเทศอย่างนั้นทันเทศดีกว่านั้น ที่นำมาพูดในฟังนี้ก็พูดในฟังที่เพียงยอ่อดๆมิฉะนั้นก็ลำาคกันแย่เรื่องนี้ไม่ไปถึงไหนแน่ล้วกล่าวต่อไปว่าทำนั้นที่ใครๆก็ไม่สามารถจะบำเพ็ญให้บริบูรณ์ได้ในฐานะที่เป็นผู้ครองเรีอยฉะนั้นฉันจะต้องบทเป็นอันว่าฉันบทแน่เรื่องทรัพย์สินทั้งหมดเธอปกครอง,ง,ง,งฉันไม่ห่วงไม่ใยอะไรทั้งหมด น้องชายก็พยายามจะยับยัง้งกล่าวว่าท่านยังหนุ่มอยู่นี่พี่ชายเอาไว้บวชตั้งแตเป็นคนแก่ดีกว่าท่านผู้เป็นพี่คือมหาบาลย,ยังกล่าวว่าก็มือและเท้าของคนแก่แม้แต่ตัวคนตัวเองก็ยังว่าไม่ฟังมันไม่เป็นไปได้ไม่าดของเราคือเราบังคับบัญชามันไม่ได้ จะกล่าวอะไรจะทำอะไริ้งญาติทั้งหลายฉะนั้นจะไม่เขาเราจะต้องไม่ทำตามถ้อยคำของน้องชายของเราเราจะบำเพ็ญสมณธรรมให้สมบูรณ์นี่เป็นความรู้สึกของท่านเมื่อนอนทายยับยัง้งแท่งคิดว่ามันเรื่องอะไรให้ร่างกายของเราเองนี่เรายังห้ามอย่าปราบไม่ให้มันสุดมันโสมไม่ได้ แล้วก็จะไทรัพยัสมบัติท่านหลายจะมีประโยชน์อะไรสําหรับเราเนื้อถ้อยคําของน้องชายไม่มีความหมายสําหรับเราถ้าเราเชื่อเขาแล้วก็จมอยู่ในความทุกข์แบบนี้นี่ฟังแล้วก็จาจาแล้วก็คิดคิดแล้วก็พยายามใครควญใช้ปัญญาดูแล้วพยายามตัดอารมณ์ที่เราเกาะในร่างกายและรัพย์สินเสียดูตัวอย่างธรรมาบาลเป็นสําคัญ <c oughs> ฉันั้นท่านยังกล่าวเป็นภาสิตว่ามือและเท้าของผู้ใด <c oughs> สุดโทมไปเพราะชราว่ามันว่า,วามันก็ไม่ฟังผู้นั้นมีเรี่ยวแรงอัญชรากกำจัดเสร็จแล้วหมายความความแก่เข้ามาเรี่ยวแรงก็หายไปจะประพฤติทมได้อย่างไรพ่อคุณน้องชายฉันยอมไม่ได้ฉันจะบวชนี่มองดูเวลาวันนี้ก็เลยยังไม่ได้บวช ัมบอกแล้วนี่เราฟังกันเพื่อการศึกษาไม่ได้ฟังเปน็นนิทานฉะนั้นขอบรรดาท่านหลายที่ฟังมาแล้วถ้าจะย้อนไปเวลามันเหลือในหนึ่งนาทีไม่มีความหมายเมื่อฟังแล้วก็ต้องจาจาจนแล้วก็ต้องคิดคิดเพื่อปฏิบัติตามเอาตัวอย่างมหาบาลเป็นสาคัญว่าคนที่จะเข้าถึงพระอรหันต์ได้ในเขานึกกันอย่างนี้เขาคิดกันอย่างนี้ นี่ท่านฟังเทศเป็นครั้งเดียวท่านมีอารมณ์อย่างนี้แล้วก็พวกเราฟังกันทั้งวันวันละสี่ครั้งบางทีก็เกินกว่านั้นถ้าคิดอย่างนี้ไม่ได้คนหนา้าเสียดายเวลาที่ถึงเกิดอะไรสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดกันต่อไปมันก็ไม่มีสแส้วหมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมมีแด่สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทุกท่านสวัสดี